ความหมายของ AngelNumber สองหนึ่งสองหนึ่ง คือสัญญาณว่าคำอธิษฐานของคุณได้รับการตอบรับแล้ว สองหนึ่งสองหนึ่ง คือพรจากสวรรค์ เมื่อเห็นตัวเลขนี้บ่อยๆ ให้เชื่อว่าคุณถูกโอบอุ้มไว้ใต้ปีกของเทวดา สิ่งที่คุณขอไว้หรือกำลังทำงานหนักเพื่อให้ได้มากำลังถูกจัดการอยู่เบื้องหลัง ดังนั้นอย่าเพิ่งท้อถอยหรือรีบเร่ง ปล่อยให้กระบวนการศักดิ์สิทธิ์ทำงานต่อไป สองหนึ่ง คือความคิดบวก การเปิดรับโอกาสใหม่ สองหนึ่ง บอกไว้ว่าเป็นสัญญาณของ good thing to come ผลลัพธ์ดีๆ จะทยอยหลั่งไหลเข้ามา ผลจากความพยายามที่ผ่านมา ดังนั้น สองหนึ่งสองหนึ่ง จึงเป็นการตอกย้ำว่าสิ่งดีๆกำลังเดินทางมาสู่คุณเป็นสองเท่า ตราบใดที่คุณรักษาใจให้มั่นคง คิด พูด ทำ ในทิศทางบวก เป็นจุดเปลี่ยนสู่เฟสใหม่ New Chapter เลขหนึ่งคือการเริ่มต้น ส่วนเลขสองคือความร่วมมือและสมดุล เมื่อรวมกันแบบ Mirror Out สองหนึ่งสองหนึ่ง หมายความว่าถึงเวลาเริ่มต้นเฟสใหม่ แต่ไม่ต้องเดินลุยคนเดียว